ครับเปิดทางแล้วนะครับผมออกมาแล้วนะครับ
ลุงสู้ๆนะครับลุงครับลุงสู้ๆเด้อ
เอาอย่างนี้ครับเอาอย่างนี้
ลุงพลคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาหรืออะไรยังไงบ้างคะถึงนานมากเลย
ก็ใช่ครับ
เบื้องเบื้องต้น
ขออนุญาตตอบแทน
ให้ให้ทนายตอบแทนได้ไหม
คือจริงๆความมันยาวเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวมีอะไรถามตำรวจก็คือส่วนใหญ่ก็ทั่วๆไปก็คือบุกรุกที่ป่านะครับ แต่ในเบื้องต้นตอนนี้ก็คือปฏิเสธก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปดูเรื่องกันอีกทีหนึงนะครับว่าเรื่องราวจะเอากันยังไงทีนึงเพราะวันนี้เห็นนะพี่ๆก็เห็นแล้วนาวยาวมากเลย
ค่ะ
นี่ผมยังหิวข้าวเลยนะ
ประมาณกี่ข้อหาคะทนายคะ
ต้องถามเจ้าที่ตำรวจดู
แต่ส่วนใหญ่เป็น
ประมาณสักสองสามนะครับสองสาม
ส่วนใหญ่เป็นคดีบุกรุกป่า
อ่าอ่าใช่ครับแค่นั้นเองนะครับ
ลุงพลก็ให้การยัง
ปฏิเสธไว้ก่อนนะครับตามสิทธิ์วันนี้ผมมาก็มาร่วมรับฟังการสอบปากคำเฉยๆนะครับ
ไงบ้างคะ
เดี๋ยวขอเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะสักสิบเอ็ดโมงเนาะ
พรุ่งนี้เรา
ที่บ้านเลยแล้วกันนะฮะวันนี้ไม่ไหวจริงๆนะนะครับนะครับขอบคุณมากเลยที่อุตส่าห์มารอ
ก็ลามาทั้งวันแล้ว
เวลาให้แถลงข่าวนะครับคือพรุ่งนี้นะครับ
เบื้องต้นนี้ทาง
ครับ
เลือดออกเยอะลา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เลือดออกเยอะ
และและแล้วมีการ
หนึ่งแสนบาท
เราปฏิเสธแล้วมีการยื่นประกันตัวด้วยหลักทรัพย์อะไรยังไงบ้างคะขออนุญาตเรียนถาม
ก็เมื่อกี้พูดกันแล้วครับก็ใช้เงินสดหนึ่งแสนบาท
หนึ่ง
ตามระเบียบเลย
แสนบาท ประกันตัวไป
นะอ่ะตอนนี้นะครับผม
ลุงครับเบื้องต้นตอนนี้
นะ
เขากำลังกังวลว่าเงินที่ใช้เนี่ยมาจากไหนแหล่งเงินที่เอามา
อ๋อผมมีเงินที่ทำงานอยู่ครับ
ไม่ได้มาจาก
นะเอาละ
ไม่เกี่ยวครับ
อ่าแล้วเบื้องต้นพญานาคตอนนี้จะต้องยุติการก่อสร้างชั่วคราวหรือว่ายังไงต่อไปคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีดีกว่าพรุ่งนี้ดีกว่าครับพี่นะขออีกทีขอทีเดียวไปเลยไปเลยครับ
มาทางนี้เลยครับลุงทางซ้าย
ขออนุญาตเลยนะ
ขอขอตัวก่อนครับพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนครับพักผ่อน
โจ้จะดึงนี่ลูกโจ้ดึงทำเหมือนสั่นเลย
มามาทางนี้เลยครับ
ไอ้
รถสตาร์ทรออยู่ทางนี้ครับ
โอเคโอเคอ่ะ
แต่ยืนยันว่าเงินที่เอามาใช้เนี่ยค่ะ ไม่ได้เป็นเงิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันดี
ก็ถ้าดูไลฟ์สดเมื่อวานมันเมื่อกี้มอบเงินหนึ่งแสนบาทให้ผม
อ่า
ตอนนี้กลัวมันผิดวัตถุประสงค์ไหมครับลุง
มันไม่ใช่เงินตรงนั้นครับเงินเงินสำนักสงฆ์ก็ตั้งหากส่วนที่
ขออนุญาตนิดนึงครับมันจะนอกประเด็นตรงนั้นนิดนึงนะครับนะเดี๋ยวขอพรุ่งนี้เป็นพรุ่งนี้นะฮะถ้างั้น
วันนี้กลับไปจะนอนหลับไหมคะ
หลับครับจะหลับอยู่แล้วเนี่ย
ดึงเลย
สตาร์ทรอเลย
ไปบอกเลยไปบอกเลยถ้างั้นไม่ได้เนาะ
มานะครับผม
ไม่นอกเรื่องแล้ว
เอาครับมาเปิดประตูรถรอลุงนะครับผมเดี๋ยวก็นั่งมา เชิญครับเชิญอ่านะครับ ลุงมาแล้วนะครับ ลุงมาแล้วเปิดประตูรอก่อนนะครับแป๊บนึงนี่นี่คันลุงลุงคันนี้ครับคันนี้ครับผมลุง
ขอบคุณครับทนายครับ เอาแล้วไม่ได้ทำมาบอก
ได้เอามา เอาลุงขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ
ป่วยป่วยเอาอะไรอยู่
พักผ่อนครับ
พักผ่อนก่อนนะครับลุงขอตัวพักผ่อน
ก็คือการบุกรุกป่า
บอบอครับ
รถอยู่ตรงไหนเดี๋ยวบอกนะกระบี่ที่ไหนว่าเดี๋ยวโทรหาเราไม่เจอไปกับคุณชันชัยเดี๋ยวเขาอยู่แค่กระบี่
ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับตอนนี้ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เมื่อกี้มาผม
ขอบคุณทุกท่านนะครับผม
รถมันเตรียมมารถมันห้าคนเลยอ่ะไม่รู้ใครกลับกับผมหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับผมไปไปไปขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ